การมีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ถือว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับชีวิต ที่เราเกิดมา แสวงหาพระนิพพานหรือมาสร้างบารมี ถือว่าเป็นของขวัญที่ ที่ดีมากๆเลย ยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง เพราะหนึ่งวันนั้นเราจะได้โอกาส สำหรับการทำพระนิพพานให้แจ้ง เราได้เรียนรู้แล้วว่ามรรคผลนิพพานอยู่ในตัว การจะเข้าถึงได้ก็ต้องหยุดกันนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หลักวิชาเรารู้หมดกันทุกทุกคนแล้วเนี่ย เพราะนั้น ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งวัน นั่นแหละของขวัญ อย่างสำคัญทีเดียว คือได้โอกาสมาสำหรับการ ปฏิบัติธรรม เรามีเวลาเนี่ยเท่าๆกันทุกคนนะ วันหนึ่งยี่สิบสี่นอ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเลย ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพ ต่างก็ มีทุนเดิมนี่เท่ากันเลย มีเวลานี่เท่ากัน ต่างแต่ว่าใครจะใช้เวลาเป็น ให้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิต เวลาที่เราสูญเสียไปนั้น สิ่งที่ได้กลับคืนมานั้นต้องเป็นกำไรชีวิต กำไรชีวิตนี่เขาวัดตรงที่ บุญกุศลเกิดขึ้น ในทุกๆวัน ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เป็นต้นอย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าได้กำไรชีวิต แต่บางคนนั่นน่ะ ให้วันเวลาผ่านไป โดยไม่ได้กำไรชีวิตเลย เพราะเขามักจะมีอยู่คำหนึ่งที่ เอาไว้อ้าง เวลาจะไปชวนทำความดีเนี่ย ชวนปฏิบัติธรรมก็บอกว่าไม่ว่าง ไม่มีเวลา จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเวลาเนี่ยไม่มีในโลกเพราะเวลาเนี่ยมีให้กับทุกๆคนเท่ากัน แล้วแต่ว่าใครจะบริหารเวลา หรือจัดสรรเวลาเป็น แต่ถ้าได้จัดสรร เวลาแล้วก็ เราจะพบว่าโอ้ มีเวลาเหลือสำหรับการ ปฏิบัติธรรมอีกเยอะทีเดียวตัดการคุยกันทางโทรศัพท์ที่ไร้สาระดูหนังดูทีวีเที่ยวเตะสนุกสนาน เพลิดเพลินอะไรไปอย่างนั้น อ่านหนังสือ ที่มันไร้สาระ อย่างนี้เป็นต้น เราถ้าเราเอาเวลาที่จะสูญเสียไปอย่างนั้นเอามานั่ง ธรรมะปฏิบัติธรรม เดี๋ยวเราก็จะพบ รีแลกซ์กับ alert ของชีวิตเกิดขึ้นทีเดียวแหละ กำไรชีวิตถึงจะตามมา